สวัสดีค่ะ วันนี้ทำคลิป random ความรักนะคะ ใน topic ว่า คุณยังเชื่อใจเขาได้ไหม นึกถึงคนคนนั้นของท่านเลยนะคะ ท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ก็เป็นดวงของท่านอย่างแน่นอน ลองฟังดูนะคะเผื่อเป็น guideline เพราะว่าย่อมไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ผ่านมาเจอคลิปนะคะ ต้องมีบุญสัมพันธ์กับไพ่กับอาจารย์ และก็เป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนุนให้มาเจอนะคะ โอเค อาจารย์ขอดูพลังงานคุณก่อนนะคะไพ่บอกว่ายังไง ราชินีดาบค่ะ แปดไม้เท้าค่ะ ราชินีพระจันทร์ ห้าไม้ สามเหรียญ พลังงานไพ่นะคะ ภาพรวมเนี่ยจะบอกเลยว่าตัวคุณเนี่ย ก็เป็นคนที่ค่อนข้างบอกว่า ปกติแล้วจะเป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนมั่นใจในตัวเอง เก่งการเก่งงานนะคะ มีความสามารถมาก แต่ถ้าเรื่องของความรักเนี่ย คุณค่อนข้างอ่อนไหวโลเล ไม่แน่ใจนะคะ เหมือนกับทำอะไรก็จะขาดความเชื่อมั่น คุณไม่ไว้วางใจเขาอะนะคะไพ่ราชินีพระจันทร์กับห้าไม้อะคุณมีความกังวลอาจจะเป็นอดีตที่เขาเคยทำให้คุณเจ็บปวดกับภาพเหตุการณ์อะไรก็ตามที่มันเคยฝังใจคุณ มันก็เลยยังไม่สามารถลบออกจากใจได้ คุณก็หวาดระแวงอยู่นั่นแหละว่าเขายังทำแบบเดิมอีกอยู่หรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้นะคะ มันจึงเป็นความกังวลของคุณอยู่ลึกๆนะคะ แต่นั่นแหละด้วยไพ่สามเหรียญเนี่ยจะเป็นภาพที่เป็นการช่วยกันทำมาหากินนะคะ การร่วมมือกันอยู่นะคะ แต่อย่าลืมสามเหรียญก็อาจจะแปลว่า ความหมายแอบแฝงอยู่ที่คุณยังหวาดระแวงอยู่นั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้แปลว่า คุณจะตัดใจจากเขาได้นะ คุณก็ยังรักเขาอยู่นะคะ โอเค เรามาดูคนคนนั้นบ้างนะคะ คนคนนั้นของท่านนะ เป็นอย่างไร เขาคิดยังไงอยู่ เขาเป็นไพ่ราชินีไม้ พลังงานไพ่หมายเลข 5เหมือนกันของคุณห้าไม้ของเขาห้าถ้วย แต่ของเขาเนี่ยค่อนข้างเครียดนะคะ เครียดอาจจะเครียดเพราะคุณนั่นแหละที่ไม่เข้าใจเขาอะเขาอาจจะมองว่าราชินีไม้เขาทุ่มเทเขาทำเต็มที่แล้วนะ เป็นการพิสูจน์ตัวเขาเองให้คุณเห็นแล้วนะ แต่ทำยังไงยังไง คุณก็ยังไม่เชื่อใจเขาอยู่ดี จนเขาเริ่มเครียดไม่รู้จะทำยังไง อะไรประมาณนี้นะคะ ราชาดาบเขาก็มองว่าเขาทำแบบเปิดเผยก็ได้แบบจริงใจมากเลย แต่นั่นแหละคุณก็ยังเฝ้า คิด แต่เรื่องเก่าๆเรื่องที่เคย มีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ยคุณยังย้ำอยู่ในจุดเดิมจนทำให้เขาเริ่มวิตกเหมือนกันนะคะ แต่นั่นแหละค่ะถึงเขาจะวิตกยังไงมันก็ไม่ได้มีไพ่ใบไหนที่บ่งบอกว่า เขาจะละทิ้งคุณไปได้จริงค่ะ ต่อให้เขาอาจจะโกรธคุณบล็อกคุณไปไม่คุยกับคุณหรือหายไปแต่แล้วสี่ไม้เท้าเขาก็กลับมาอยู่ดี นะคะก็จะประมาณนี้เลยตัวเขานะคะทีนี้เรามาเปิดอีกครั้งใน topic ที่ว่าคุณเชื่อใจเขาได้ไหมเขารักคุณคนเดียวใช่ไหมเขามีแอบแฝงอะไรอยู่อีกหรือเปล่านะคะขอถามเพิ่มอีกครั้งนะคะ พลังงานไพ่บอกว่าคุณเชื่อใจเขาได้ไหม สองไม้พลังงานไพ่ใบนี้จะบ่งบอกถึงเขา เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของงานนะ การมีเป้าหมายในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของงานค่ะ นะเจ็ดไม้สองใบนี้โดดเด่นในเรื่องงานเพราะฉะนั้นเขาจึงไม่ได้มีเรื่องนอกใจ คุณเลยเนี่ยเป้าหมายเขาอยู่ที่งานที่เงิน นะคะหกเหรียญ ที่ผลประโยชน์ เขาเนี่ยนะคะไม่มีใครเลยจริงๆสี่ดาบเขาอยู่กับตัวเขาเอง ว่างจากงานเขาก็จะรีแลกซ์ผ่อนคลายอยู่คนเดียวค่ะเขาไม่มีใครนะคะถ้าเขาอยู่ไกลจากคุณไม่ว่าจะอยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศ ภาพจะเห็นชัดเจนว่าเขาไม่มีใครจริงๆนะคะใบสุดท้ายอ่ะไพ่ราชาเหรียญไพ่ ก็มาตอกย้ำความชัดเจนว่าเขามั่นคงอยู่ที่คุณจริงๆ เขารักคุณและมั่นคงอยู่ที่คุณเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตเขาก้าวหน้าเติบโตสร้างอนาคตให้คุณได้ดูแลคุณได้ support คุณได้นะเขาจะเป็นผู้ชายที่ อบอุ่นที่สุดที่เข้าไปดูแลคุณให้ความมั่นคงในชีวิตคุณนั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะทำให้คุณนะคะเพราะฉะนั้นไพ่จึงตอบว่าคุณเชื่อใจเขาได้อย่างแน่นอนนะคะโอเคอาจารย์ขอไพ่สรุปอีกครั้งค่ะ อนาคตความสัมพันธ์คุณกับเขานะคะไพ่สรุปอนาคตความสัมพันธ์คุณกับเขาค่ะ พลังงานไพ่10ดาบ ราชินีเหรียญไพ่10ดาบอย่าเพิ่งไปตกอกตกใจนะคะเพราะไพ่ใบนี้มันจะแปลว่าปัญหาอะไรก็ตามที่ เข้ามา คนเราอะระหว่างทางชีวิตมันย่อมเจออุปสรรคปัญหาบ้าง แต่เขาจะแก้ปัญหาและทำให้มันจบ นะคะ ราชินีเหรียญเขาอะมั่นคงอยู่ที่คุณรักและผูกพันค่ะ10ไม้ ไม่ปล่อยวางคุณไม่มีวันปล่อยมือไปจากคุณว่างั้นเถอะไพ่บอกอย่างนั้นเลยนะคะแล้วก็ ถ้าคุณยังไม่มีลูกด้วยกันเขาก็แพลนอนาคตที่จะมีลูกกับคุณค่ะไพ่เด็กถือ ไม้นะคะ Page of Wands นะคะยิ่งมีพลังงานไพ่ห้าดาบ ยิ่งทำให้เราเห็นเนี่ยความ ชัดเจนหรือความจริงใจที่เขามีต่อคุณว่า เขาทำทุกอย่างเพื่อดูแลปกป้องคุณ มีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาเขาจะเป็น ด่านหน้าแรกที่จะสกัดกั้นทุกอย่างไม่ให้ มีอันตรายอะไรเข้ามาถึงตัวคุณได้เลยนะคะนั่นก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอสรุปด้วยไพ่ชุดนี้อีกครั้งในความรู้สึก ลึกๆที่เขามีต่อคุณค่ะ เพราะไพ่บอกแล้วว่าเชื่อใจได้แน่นอนแต่เราอยากรู้อ่านใจเขาลึกๆในเรื่อง ที่เขาอยากจะบอกคุณในเรื่องของความรู้สึกความรักเขามีให้คุณมากน้อยแค่ไหนนะคะไพ่บอก เขาอดทนทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะไพ่จะมีภาพนางฟ้าเทวดาก็ได้ขึ้นมานะคะ ไพ่ยังบอกว่าคุณมีพลังงานพิเศษนะ ที่คอยหนุนดวงคุณกับเขาเนี่ย เป็นคู่กันนะเป็นจักรวาลคอยส่งเสริมอยู่นะคะแล้วตัวเขาก็จะทำทุกอย่างเพื่อคุณด้วย เขาให้หัวใจกับคุณแน่นอนค่ะ หัวใจของเขามีไว้สำหรับคุณแค่นั้นค่ะ อีกใบค่ะเห็นไหมคะเขาไม่ใช่แค่ให้หัวใจกับคุณ เขาให้เงิน ให้การดูแล ให้ความรักกับคุณ และมั่นคงกับคุณนี่แหละไพ่บอกแล้วว่าเขารักคุณจริงโปรดจงเชื่อใจเขานะคะโอเคค่ะอาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปมีความสุขสมหวังในทุกด้านที่ปรารถนานะคะถ้าถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ